ลูกค้าคนหนึ่ง
ครับ
ไปเช็ค X-ray fluorescence จุดเดียวกันได้ค่าทองเท่านี้
ครับ ครับ
เพื่อความ make sure นำไปเช็คกันอีกสองสามเจ้า
ครับ
จุดเดียวกันได้ออกมาค่าที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อครับ
อ่า
ซึ่งอันนี้ครับเป็นปัญหาที่ต้องบอกครับหนึ่งเวลาที่เราเช็คเนี่ยครับเราต้องมองอย่างนี้ครับผมว่าจะไม่พูดในเชิงวิทยาศาสตร์นะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่ามันต้องพูด
ครับ
ก็คือมันต้องมาจาก method method ก็คือไอ้ที่เขาตั้งไว้เนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าอย่างเช่นเอ่อ method เนี้ยก็คือทองเงินทองแดงสังกะสีแต่อีกเจ้าหนึ่งเป็นทองเงินไม่มีทองแดงไม่มีสังกะสี
อ่า อ่า
นะครับอีกเจ้าหนึ่งเป็นทองเงินทองแดงสังกะสีนิกเกิล
เราก็เติมไปหมดเลยแบบนี้
ใช่ ซึ่ง method ยังไม่เหมือนกันแล้ว
อ่า
machine machine ในเลเวลเดียวกันเปล่าเป็นแบบ pin เป็นแบบ เอส ดี ดี หรือเป็นแบบอะไร
แบบ แบบพินก็ยังต้องแยกอีกว่าแบบพินที่มัน
ใช่ ใช่
หรือเปล่า
นั่นแหละครับความละเอียดพวกนี้แล้ว human อีก
อืม
รอต่อให้เรา mark จุด ตอนนี้ไอ้ข้อจำกัดเหล่านี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเกณฑ์ของมันอยู่ว่าวิธีในการวัดคือเราต้องเอา standard เราเรียกว่า ซี อาร์ เอ็ม หรือ อาร์ เอ็ม ซี อาร์ เอ็ม ก็คือ Certified Reference Material มาเช็คว่าเฮ้ยตัวนี้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ป่ะ
อืม
ถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้อย่างเช่น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ ดังนั้นเนี่ยแต่ละที่ต้องมีตัว อาร์ เอ็ม ซึ่ง อาร์ เอ็ม ตัวนี้มันต้องมาจากแหล่งซอสใกล้เคียงกันหรือมีการ verify แบบเดียวกัน
ครับผม
ถ้าเป็นไปตามระบบเนี่ยอย่างสถาบันเองเนี่ยก็ให้บริการเหล่านี้นะครับในการที่ท่านทำ material มาแล้วเอามา verify ให้เป็นตัว อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม เนี่ยก็คือต้องใช้เทคนิคที่สูงกว่า
อืม
ยกตัวอย่างเช่น Fire Assay หรือ ไอ ซี พี
อืม
ในการที่จะบอกว่าเอ้ยตัวนี้นะมัน proof มาแล้วว่ามันมีทองอยู่เท่านี้เปอร์เซ็นต์มีเงินอยู่เท่านี้เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เอาเอ็กซเรย์ไปตรวจแล้วเอาเอ็กซเรย์มาบอก
อ่า มาเป็นตัว
reference อ่าอย่างนั้นไม่ได้ครับซึ่งเอาไอ้ตัวนี้มาเป็นไม้บรรทัด
ตัดสินอ่า ไม่ได้ อืม
ในการตรวจว่าเอ้ยเครื่องมือเราเนี่ยได้ไหม
ครับ ครับ
อย่างนี้ครับมันก็จะทำให้ลด gap ในการที่เรามีเครื่องมือที่แตกต่างกัน
ครับ
มี method ที่แตกต่างกันเพราะว่าถ้า method ที่แตกต่างไอ้ตัว อาร์ เอ็ม ไปวัดเนี่ยมันก็จะมีค่า error ค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับ
human ก็ควรจะใช้
อ่า
ตัว method ที่เหมือนกันซึ่ง จี ไอ ที เองเนี่ยก็ทำตัว จี ไอ ที Standard ออกมา
ครับ
ซึ่งผู้ประกอบการโดยทั่วไปสามารถไปโหลดแล้วก็เอาตัวนี้ไปเป็นคู่มือในการปฏิบัติงานได้ครับ
อืม จากที่ผมลองภาคปฏิบัติ research เองเลยนะกับการทดสอบ
ครับ
X-ray fluorescence ของแต่ละเจ้าแต่ละเจ้า
ครับ
ผมค่อนข้างมั่นใจโอเคว่าผมไม่ทองเงินทองแดงผมมีแค่สามตัวนี้แหละในการผสม
ครับ
แต่ทีนี้โปรไฟล์ที่ผมเจอในแต่ละเจ้าแต่ละเจ้า ทองเงินทองแดงนิกเกิลพาเดียมมากัน
ครับ
เป็นหางว่าวเลย
ครับ
ทีนี้พอเราไปสวดปั๊บเฮ้ยทำไมอยู่นิกเกิลขึ้น
ครับ
ทำไมอยู่ๆมีพาราเดียมขึ้นมาได้ไงทั้งๆที่เรามั่นใจว่าเราไม่ได้มีการผสมสิ่งเหล่านี้เข้าไป
ครับ ครับ ครับ
ไอ้เนี้ยมันค่อนข้างที่เป็นเพราะอะไรครับมันเกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์นิดนึงไหมครับว่าเพราะว่ารังสีมันมีการคาบเกี่ยวตรงนี้ครับ
ครับ คือคืออย่างนี้ครับ เวลาที่เครื่องมือมันอ่านเนี่ย
อืม อืม
เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราไปโปรแกรมให้มันอ่านอะไร
ครับ
อ่านในสิ่งที่มันต่ำกว่า detection limit
อืม
ผมพูดศัพท์อีกแล้วนะ
อ่า
คือคำว่า detection limit เนี่ย มันคือ limit ของเครื่องที่มันสามารถอ่านได้
ครับ
ถ้ามันไม่เจอ มันก็อาจจะ default เป็นศูนย์
อืม
แต่ถ้ามันไปเจอโดยที่มันเป็น signal ที่มันคิดว่ามันน่าจะเป็นสัญญาณแต่จริงๆแล้วมันคือ
อืม
noise
อ่าอ่า
แล้วมันก็ไปทำให้อ่านผิด
อ่า
จริงๆต้องดูอย่างนี้ครับ วิธีการในการวิเคราะห์เนี่ย เราต้อง pre-scan ก่อน
อืม
คือพอ pre-scan ว่ามันมีโลหะอะไรอยู่บ้าง เราถึงไปใช้ method อย่างที่ผมบอกนะครับ
ค่อยๆตัดสกรีนออกมันออกไปทีละตัวใช่ไหมครับ
พอเราไปใช้ method คือสมมุติว่าเราบอกว่ามีทองเงินทองแดง
อ่า
นะครับ แต่คุณไปใช้ทองเงินทองแดงสังกะสี อย่างเงี้ย คุณก็จะเกิด error ได้ หรือถ้าคุณบอกว่าคุณมีทองเงินทองแดงสังกะสี แต่คุณไปใช้แค่ทองเงินทองแดง ไอ้ตัวทองแดงที่ไอ้ตัวสังกะสีที่มันมีอยู่ มันอาจจะไปรวมกับทอง
อืม
แล้วมันก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์ของทองเพี้ยน
เขียน
นะครับ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับ ผมพูดอย่างนี้ครับ เอ็กซเรย์ครับ เหมือนรถยนต์
ครับ
คือทุกคนขับได้แต่ไม่ได้ว่าทุกคนขับเป็น
อืม ครับ
นะครับ มีกี่คนครับที่เราซื้อรถมาแล้วเราอ่านคู่มือ
ครับ
แล้ววิธีการปฏิบัติความเร็วรอบของรถ อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะฮะ แต่เครื่องเอ็กซเรย์เหมือนกันฮะ ถ้าไปดูส่วนใหญ่ครับ เวลา user เป็นคนใช้กด เอฟ หนึ่ง กดเอฟ
อ่า
สี่ ซึ่งเขาไม่ได้มี อ่า อันนี้ไม่ ไม่ได้พูดนะครับ
อันนี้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 คุ้นๆเลยครับ
ซึ่งมันเกิดปัญหาครับ เพราะเขาไม่เข้าใจว่าเวลาที่เครื่องมือ operate แล้ว หมายถึงว่า run ไปแล้วเนี่ย เขาต้องอ่านอะไร
ครับ
นะครับ มันเหมือน เอ่อ เวลาที่เราไปตรวจคลื่นหัวใจอะครับ เราดูไม่ออกหรอกครับ แต่เราแค่มองว่า เอ้ย มันเป็นคลื่นหยักๆขึ้นมา
อ่า
อันนี้ครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าอันนี้คือ signal
อืม
อันนี้คือ analyze อันนี้คือ noise นั่นคือปัญหา
อืม อืม
แล้วถ้าเราไปเลือก method ผิดอีก อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ ที่ เอ่อ พิธีกรถามผมนะครับว่า เอ่อ เอ้ย ทำไมเจ้า A มีแค่สามธาตุ
อืม
เจ้า B พอมีห้าธาตุแล้วเกิดความผิด
อืม
อะไรก็ตามที่มันเกิด error ขึ้นมา แล้วเราปล่อยให้ error นั้นนะครับ มันเกิดขึ้น แล้วเราไปเชื่อ error มันก็เกิดความผิดพลาดได้ครับ
ที่ที่ผมถามเพราะว่า ผมเชื่อว่ามีหลายหลายเจ้าหลายร้าน ไม่เข้าใจ
ครับ
ทฤษฎีในการ test test ทองจริงๆว่ามันต้องมันควรจะต้องทำยังไงก่อนนะครับผมครับ
ครับครับ ก็ในในหลักๆอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับว่าจริงๆเราต้องเข้าใจการใช้งานของเครื่องมือก่อน เพราะว่าไม่ใช่เครื่องบอกอะไรเราเราก็ไปเชื่อเครื่องทั้งหมด จริงๆเราต้องแยกก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องมือพวกนี้มันเป็นเครื่องมือเชิงวิเคราะห์
อือฮึ
เครื่องมือเชิงวิเคราะห์เนี่ยมันอาจจะเพี้ยนก็ได้
อืม
คือต้องพูดอย่างนี้ครับ X-ray fluorescence เนี่ยเป็นเครื่องมือทางสเปกตรัม ก็คือการวัดทางแสง
อืม
การวัดทางแสงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโอ้ถ้าพูดในเชิงละเอียดเนี่ยมันจะมีผลยังไงบ้าง หนึ่ง ความดันของกระแสไฟฟ้า สองอุณหภูมิ
ใช่ ใช่
นะครับ สาม ความชื้น สมมุติว่าความดันของกระแสไฟฟ้าทำไมเราต้องมีตัว stabilizer ก็คือทำให้กระแสมันคงที่ว่าเราเป็นไฟฟ้ากระแสสลับเนาะ บางทีกระแสมันขึ้นขึ้นลงลงอาจจะไม่ stable
เปลี่ยนได้
สอง อุณหภูมิที่มันเปลี่ยนไปมันก็มีผลต่อทางแสง สาม ความชื้น ที่อยู่ในห้องนั้นมันก็มีผลอีก ซึ่งอันนี้เป็นรายละเอียดที่ที่ต้องมองเลยครับ
ครับ
แต่ หลักๆที่เท่าที่ผมฟังที่มันผิดพลาดเนี่ยหนึ่งก็คือการเลือก method
อืม
จริงๆมีแค่สามธาตุไปเลือกห้าธาตุ
อืม
หรือ สิ่งที่เราจะทำการวิเคราะห์เราไม่รู้เลยมันมีอะไร วัดโลหะที่มีความแตกต่างกันมากใช้อยู่แอปพลิเคชันเดียว โอ้โหอะไรมาก็ไม่รู้ฉันชอบครอบจักรวาลเลยอย่างเงี้ยครับมันก็มีโอกาสเสี่ยงสูง
ครับ
ถึงบอกว่ามันต้อง pre-scan ก่อนสแกนว่ามีอะไรแล้วค่อยมาเลือกว่ามันตรงกับแอปพลิเคชันหรือ method ไหนที่เราต้องทำการวิเคราะห์
ครับ ก็อาจจะต้องเป็นใช้ความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งแล้วก็หรือไม่ก็ เราจะต้องรู้มาก่อนมั่นใจตัวเราก่อนว่าจริงๆแล้วในการผสมให้เป็นอลอยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ของเราถ้าเรามั่นใจว่าเราผสมในสิ่งที่ว่าสามธาตุก็มีแค่สามธาตุแน่นอนแล้วจะไม่มีอย่างอื่นแล้ว
ครับ
นี่คือก็ต้องใช้ความรู้เบื้องต้น
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อถ้าท่านดาวน์โหลดตัว จี ไอ ที Standard ไปใช้เนี่ยเราจะมีวิธีการในการบอกว่าในการปฏิบัติอะไร
ครับ
แต่ตอนนี้ถ้าท่านยังอ่านแล้วยังไม่เข้าใจอีกจริงๆเรามีศูนย์ให้คำปรึกษาครับ
ครับ
ในการที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยวิเคราะห์ออกมาได้อย่างถูกต้อง
ครับ
เพราะ X-ray Fluorescence จริงๆเนี่ย ใช้กับ อุตสาหกรรม jewelry ของเราค่อนข้างเยอะมากแต่ความเข้าใจในการใช้เครื่องมือเนี่ยน้อยมากดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เวลาที่เราใช้เครื่องมือเหล่านี้ครับต้องมีความรู้พื้นฐานโดยเบื้องต้นครับผม
ครับ ครับ ในการเอ็กซเรย์
ครับ
jewelry เรา หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยมันต้องมีผิวชุบ
ครับ
เราต้อง test ตอนที่ชุบเสร็จหรือยังหรือว่าก่อนชุบ
คือคำว่าผิวชุบเนี่ยครับ ส่วนใหญ่คือเราชุบ สุดท้ายเลยเนี่ยเราเช็คที่ผิวด้านนอกสุด อย่างเช่น เราอยากรู้ว่าทองกี่ไมครอน จริงๆ เวลาที่เราชุบเนี่ย เราอาจจะต้องรองพื้นด้วยทองแดงด้าน ทองแดงเงา
อ่า
แล้วก็เป็น white bronze แล้วก็ค่อยเป็น สิบแปด เค หรือ สิบสี่ เค แล้วมีแฟลชสีอีก แต่ layer จริงๆที่เราอยากเช็คเนี่ยทองกี่ไมครอน ดังนั้นเวลาที่เราเช็คเนี่ยเราจะเช็คตรง finish good แล้วครับ
อืม
ว่า finish good เนี่ยของเราเนี่ยทองที่เราชุบไปเนี่ยเท่ากับกี่ไมครอน เพราะว่าราคาจะมีผลหลักๆเลยก็คือความหนาของชั้นทอง
อือฮึ
นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เขาตรวจวัดความหนาเนี่ยเขาจะมี สอง แบบ ก็คือแบบ cross section โดยใช้เครื่องมือที่เป็นกล้อง microscope เนี่ย อ่านภาพตัดขวางว่าตัว layer ตรงนี้มันเท่ากับกี่ไมครอน ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นการทำลายชิ้นงานแล้วก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน
อือฮึ
เพราะว่าเขาต้องเอาชิ้นงานไปเมาส์แล้วก็ ตัดด้วยเลเซอร์ เพราะว่าไม่ถ้าไปตัดโดยวิธีการใช้ครีมหรือใช้กรรไกรตัดเนี่ยมันจะเกิด landslide
อือฮึ
นะครับ แต่ ด้วยเทคโนโลยีต่อมาเนี่ยเราใช้เอ็กซเรย์ซึ่งเป็นการ simulate ตัว layer แล้วเอามาเปรียบเทียบค่า
อืม
ซึ่งมันก็จะทำให้เกิด
ครับ
การวิเคราะห์ได้ง่ายอย่างเงี้ยครับ
ครับ อย่างผมยกตัวอย่างเช่น อย่างอ่ะถ้าเป็นทองขาวอย่างเงี้ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สิบแปดเค
ครับ
ถ้าเป็นตัวเป็นตัวเรือนที่ยังไม่ได้มีการผ่าผิวชุบไม่ได้มีการอะไรนะ
ครับ
มันได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราไป
ครับ
เช็คยังไงก็ได้เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบห้าเจ็ดอะไรอย่างนี้มัน
ครับ ครับ ครับ
ผ่านหมดทั้งตัวเรือนแต่พอเรามีการนำเอ่อทองคำขาวไว้โกเนี่ยไปผ่าน
ครับ
โรเดียม
ครับ
อ่าโรเดียมปุ๊บปรากฏว่าพอเราไปเช็ค
ไม่ถึง
ปุ๊บ มันไม่ถึง
ครับ
ทั้งทั้งที่เรา
อ่า โอเค
ค่อนข้างมั่นใจแล้วในทีนี้
ครับ
เราก็เลยแบบเฮ้ยสุดแล้วเนี่ยเราควรจะชุบก่อนหรือว่าเราควรจะยังไม่ชุบ
อ๋อ อย่างนี้ครับ เวลาที่เราตรวจเนี่ย เราต้องตัด background
อือฮึ
ผมผมเปรียบเทียบง่ายๆครับ เราชั่งน้ำหนักอะครับ
อือฮึ
เวลาที่เราจะชั่งวัตถุครับ เราจะมีตะกร้าที่เป็นบาสเกตใช่ไหมครับเราต้องทำไงครับ
ครับ
แทนศูนย์เข้าไป ต้องทำให้ตัวไอตัวผิวชุบเนี่ยเป็น zero ก่อน
อืม
แล้วเราจะวัดตัว layer ตรงนั้นได้ โรเดียมอย่างที่ผมบอกเขาชุบอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง
ครับ
ถึง ศูนย์จุดสอง ไมครอน ซึ่งตัวนี้ครับ เราอ่าน intensity เราอ่านค่าความเข้มของแสงมาแล้ว เรา ตัดให้มันเป็น background ครับ พอเราตัดให้มันเป็น background มันจะไม่อ่านโรเดียมครับ
อือฮึ
แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณไปอ่านโรเดียม มันก็จะอ่านชั้นโรเดียม
ครับ
แล้วค่อยไปอ่านตัวของ composition ไอตัวเนื้อของตัวเครื่องประดับ
ครับ
มันก็จะทำให้องค์ประกอบเนี่ย มัน calculate ออกมาแล้วเป็นร้อย ซึ่ง ยังไงตัว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณก็ต่ำกว่าอยู่แล้ว
ก็ต่ำกว่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ ต้องทำในลักษณะแบบนี้ครับ
แต่ แต่ทีนี้ในการชุบจริงๆแล้วเนี่ยนอกจาก เราจะแฟลต โรเดียมเดียวเนี่ยมันอาจจะมีการรองพื้นด้วย silver รองพื้นด้วยอะไรอีกอะไรต่อมีอะไรไม่รู้แล้วเราค่อยมาที่โรเดียมสุดท้าย
ครับ ครับ ครับ
มันกลายเป็นว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้ความหนาก่อนใช่ไหมครับ
ครับ มันมันจะมีอย่างนี้ครับ เวลาที่เราเราอยากรู้ว่าความหนาของ layer เนี่ยประมาณเท่าไหร่
อืม
มันจะต้องมี base metal base metal ก็คือว่าเราจะต้อง เอาตัวที่ยังไม่ได้ชุบ
อืม
นะครับมาเป็น base กับตัวที่ชุบแล้วนะครับ แล้วเอามาเปรียบเทียบกัน ซึ่งมันเหมือนไอตัวที่เป็น base เนี่ยกับไอตัวที่มีอยู่เนี่ยเป็นฟิลเตอร์ ดังนั้นท่านอยากรู้อะไร คนที่ผลิตเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเขาชุบใน layer ไหนบ้าง
อืม
ถ้าทำไมทางสถาบันถึงต้องถามว่าท่านมีโลหะก่อนชุบไหม
อืม
ท่านมีชิ้นงานที่ชุบเสร็จแล้วไหม ท่านมีกระบวนการในการชุบไหม
อืม
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปอ่านเนี่ยเราถ้าเราไม่รู้มันจะเกิด error ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเรารู้เนี่ยมันจะให้ค่าความถูกต้องแม่นยำค่อนข้างสูงครับ
ครับ แต่ในที่นี้ในความเป็นจริงแล้วอย่างเงี้ยในการถึงแม้แต่มันจะมีสูตรคำนวณความหนาของชั้นอยู่กับกระแสไฟแต่ว่าถ้าโอเคถ้า ผู้ผลิตไม่รู้จริงๆแต่ผู้ผลิตเนี่ย มีตัวชิ้นงานที่เป็นเบส
ครับ
กับชิ้นงานที่มีการชุบออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ผู้ผลิตอยากรู้จริงๆเลยว่าไอ้
ครับ
layer ที่เขาผ่านการชุบมาแล้วเนี่ยมันหนากี่ไมครอนหนากี่ไมครอนเรามีบริการมี
ครับ
ตรงนี้ไหมครับในการวัดไมครอน
เราเราเรามีบริการในการที่จะวัดให้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าใน layer ต่างๆพวกนี้ มันจะได้ข้อมูลที่ใกล้ใกล้เคียงต้องมาจากกระบวนการผลิต อย่างเช่นท่านบอกไม่รู้เลยสักอย่างเนี่ย
อืม
เพราะว่าทองแดงด้านทองแดงเงา
อืม
มันก็คือทองแดงเหมือนกัน แต่ว่ามันวางกันอยู่คนละ layer
ครับ
เครื่องมันแยกไม่ออก แต่มันจะมี composition ของในแต่ละ layer ที่แตกต่างกัน ซึ่งถ้าท่านบอกเนี่ยเราก็จะใส่สูตรเข้าไป
อืม
แล้วทำให้เราวิเคราะห์ได้ แต่ถ้าท่านไม่บอกอันเนี้ยผมบอกตรงๆนะครับ ยาก
ได้
นะครับ แต่ถ้าอีกอันนึงถ้าท่านอยากได้จริงๆ เราจะไปวัดด้วยเครื่อง เอส อี เอ็ม Scanning Electron Microscope ครับ
ครับผม
ซึ่งไอ้เครื่อง เอส อี เอ็ม ตัวนี้ครับ เขาจะตัดขวาง แล้วเขาจะถ่ายภาพออกมา แล้วมันก็จะเห็นเป็น layer แล้วในแต่ละ layer มันจะบอกอยู่ครับว่ามันมีความหนากี่ไมครอน
อ๋อ
ครับ
ครับผม เอ่อก็เชื่อว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นรายละเอียดที่อาจจะฟังดูวิชาการเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าทั้งหมดเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อผู้บริโภคแล้วก็ผู้
ครับ
ผู้ผลิตนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์จักรพันธ์
ครับ
มากนะครับผมที่มาให้ความรู้ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ค่ะ